กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับสำหรับกรณีของคนร้ายขับรถยนต์อัลพาร์ดสีขาวทะเบียน 2กไก่ผพึ่ง 7778 กรุงเทพมหานครก่อเหตุประกบคนขับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าอัลติสเสียชีวิตบนทางพิเศษศรีรัชซึ่งการก่อเหตุครั้งนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่เมื่อเวลา 4:50 น.ที่ผ่านมานะครับทางด้านของร้อยตำรวจเอกนพดลหอมสมบัติรองสารวัตรสอบสวนสน.ประชาชื่นรับแจ้งเหตุชายถูกอาวุธปืนยิงเสียชีวิตภายในรถยนต์บริเวณหลังด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษศรีรัชด่านประชาชื่นฝั่งขาเข้าแขวงวงสว่างเขตบางซื่อกทม จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่เกิดเหตุพร้อมกับสายตรวจและฝ่ายสืบสวนสน.ประชาชื่นกองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและมูลนิธิปอเต็กตึงที่เกิดเหตุครับห่างจากด่านเก็บค่าผ่านทางประมาณ200เมตรบริเวณเชิงทางสะพานข้ามถนนประชาชื่นพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าอัลติสทะเบียนสระแก้วจอดอยู่กลางถนนตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตชื่อนายอนุวัฒน์อายุ34ปีสภาพมีบาดแผลถูกอาวุธปืนยิงเข้าลำคอทะลุ1นัดนั่งเบาะคนขับจมกองเลือดอยู่เจ้าหน้าที่จึงบันทึกรวบรวมหลักฐานกั้นแนวพื้นที่บริเวณดังกล่าวเอาไว้ จากการสอบถามนางสาวสาวิตรีอายุ 28 ปีแฟนสาวของผู้ตายให้การว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขับรถมารับตนจากห้องพักเพื่อไปที่บ้านย่านเพชรเกษมโดยใช้เส้นทางด่วนเมื่อมาถึงด่านเก็บค่าผ่านทางประชาชื่นได้มีรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวขับมาฝั่งซ้ายและพยายามเบี่ยงเลนกระทันหันเข้าด่านเก็บเงินตนจึงบอกให้แฟนหนุ่มชะลอรถเพื่อให้รถอัลพาร์ดสีขาวไปก่อนหลังจากผ่านด่านเก็บเงินตนได้เห็นรถอัลพาร์ดขับชะลออยู่โดยขณะที่แฟนหนุ่มขับรถขึ้นสะพานจู่ๆรถอัลพาร์ดได้ขับมาประกบข้างฝั่งขวาและได้ลดกระจกประตูซ้ายลงก่อนจะใช้อาวุธปืนยิงใส่แฟนหนุ่ม 3-4 นัดหลังก่อเหตุรถอัลพาร์ดคู่กรณีได้ขับเร่งเครื่องหลบหนีมุ่งหน้าไปทางหมอชิดด้านพลตำรวจโทสยามบุญสมครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังเรียกชุดสืบสวนประชุมและสอบปากคำแฟนผู้เสียชีวิตกรณีคนร้ายขับรถยนต์อัลพาร์ดสีขาวกรุงเทพมหานครยิงรถเก๋งโตโยต้าอัลติสนานกว่า1ชั่วโมงโดยพลตำรวจโทสยามกล่าวว่ารถที่ก่อเหตุได้ขับปาดหน้ากันมากับรถผู้เสียชีวิตประมาณ500เมตรก่อนถึงด่านเก็บเงินเมื่อถึงด่านเก็บเงินต่างคนก็ต่างเข้าคนละช่องแต่ผู้ก่อเหตุเมื่อจ่ายเงินแล้วกลับชะลอรถรอผู้เสียชีวิตจ่ายเงินเสร็จจากนั้นก็ขับประกบฝั่งขวาของผู้เสียชีวิตก่อนใช้อาวุธปืนขนาด9 มม.ขึ้นมายิงจำนวน3นัดเข้าที่ลำคอ1นัดและแขน2นัดก่อนจะหลบหนีไป ทำให้รถเสียหลักแฟนผู้เสียชีวิตจึงบังคับรถก่อนไปชนเข้ากับข้างทางเบื้องต้นตำรวจได้มีการรวบรวมหลักฐานและให้ฝ่ายสืบสวนทั้งนครบาลสืบสวนนครบาล2และสืบสวนสน.ประชาชื่นติดตามรถคันที่ก่อเหตุเบื้องต้นทราบว่าหลังก่อเหตุแล้วได้หลบหนีไปทางถนนพุทธมณฑลสาย 7 มุ่งหน้าลงใต้เมื่อถามว่ารถคันก่อเหตุนั่งมากี่คนพลตำรวจโทสยามกล่าวว่ายังไม่สามารถระบุได้ขอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนเมื่อถามว่าลักษณะการยิงเป็นมืออาชีพหรือไม่พลตำรวจโทสยามกล่าวว่าก็ไม่ขนาดนั้นการยิงเป็นลักษณะกดลงต่ำเนื่องจากรถผู้ก่อเหตุมีลักษณะสูงกว่าและเพิ่งผ่านด่านเก็บเงินมายังไม่มีความเร็วเมื่อถามว่าทั้งผู้เสียชีวิตและแฟนของผู้เสียชีวิตมาจากร้านเหล้าหรือไม่พลตำรวจโทสยามกล่าวว่าแฟนผู้เสียชีวิตอ้างว่าได้ทะเลาะกับผู้เสียชีวิตและหนีมาบ้านเพื่อนย่านปากเกร็ดจากนั้นผู้เสียชีวิตขับรถมาจากเพชรเกษมเพื่อมารับแฟนสาวกลับบ้านแต่ระหว่างทางเกิดเหตุเสียก่อนพลตำรวจโทสยามกล่าวอีกนะครับว่าตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนเดียวกับผู้ครอบครองรถหรือไม่แต่ยืนยันว่าเป็นเพียงบุคคลธรรมดาไม่ได้เป็นนักการเมืองหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงคาดว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเหตุซึ่งหน้าแต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งหากมีหลักฐานหรือพยานเพิ่มก็จะตรวจสอบทั้งหมดรวมถึงประวัติของผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุด้วยอย่างไรก็ตามรายงานข่าวระบุว่าสาเหตุที่ก่อเหตุในครั้งนี้มาจากการขับรถแย่งช่องทางจ่ายเงินทั้งนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่องจ่ายเงินทางด่วนพบว่าหลังจากที่รถอัลพาร์ดสีขาวคันก่อเหตุและก็รถยนต์โตโยต้าอัลติสทั้งคู่ได้เข้าด่านจ่ายเงินค่าทางด่วนพบว่ารถอัลพาร์ดคันก่อเหตุชะลอรถก่อนขับรถมาประกบรถของผู้ตายออกมาหลังจากนั้นเวลา 4:11 น.คาดว่าเป็นช่วงผู้ก่อเหตุลงมือยิงเพราะหลังจากช่วงเวลาดังกล่าวเพียงเสี้ยววินาทีเห็นว่ารถของผู้เสียชีวิตขับเบียดเข้าไปที่แบรีเออร์ข้างทางก่อนรถจะไหลไปตามทางเรื่อยๆ